สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตาม YouTube ของผมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับสรุปข่าวสโมสร Manchester United ครับก็จัดให้กับแฟนแมนยูช่วงหลังสามทุ่มนะครับ ข่าวใหญ่ในวันนี้นะครับผมเชื่อว่านะแฟน Manchester United นะครับนอกจากข่าวที่แล้วในเรื่องราวของการลุ้นนะครับผู้จัดการทีมคนใหม่ของโซชาหรือการปลดโซชานั้นเนี่ยวันนี้นะครับประเด็นสำคัญนะไม่ได้เกี่ยวข้องกับโซชาเลยนะครับ เรื่องราวของโซชาเนี่ยยังคงเป็นสิ่งที่ต้องพิสูจน์กันในสนามนะครับแต่เรื่องราวของสโมสร Manchester United ในวันนี้นะครับจะเป็นเรื่องราวของพอล พ็อกบามากกว่านะครับเรื่องราวของพ็อกบาเนี่ยเราทราบกันแล้วนะครับว่าเขาเองเป็นคนพูดว่าเขาเนี่ยความฝันก็คือการไปอยู่กับเรอัลมาดริดนะครับซึ่งในวันนี้เองเนี่ยสโมสร Manchester United เนี่ยก็มีวิธีการนะที่เรอัลมาดริดเนี่ยค่อนข้างที่จะมากวนใจสโมสร Manchester United มากๆเลย คือทำให้สมาธิของพอล พ็อกบาเนี่ยเสียไปนั่นเองนะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ย Manchester United มีทีเด็ดอะไรนะครับเดี๋ยวมาดูในสกู๊ปข่าวกันนะครับ เรามาดูรายละเอียดของข่าวนะครับสรุปข่าวสโมสร Manchester United กันช่วงสามทุ่มกันวันนี้นะครับ ข่าวที่หนึ่งนะครับผมเริ่มต้นด้วยประเด็นของอ่าสโมสรเรอัลมาดริดกับ Manchester United ครับ ตามที่เราทราบกันนะครับว่าสโมสร Manchester United นะครับพอล พ็อกบาเองเนี่ยเขาได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับว่ามันคือความฝันนะที่จะไปอยู่กับเรอัลมาดริดนะครับวันนี้นะครับ ในสื่อเนี่ยใช้คำว่าภัยคุกคามเอ๊ะภัยคุกคามนี่เราก็จะพูดถึงพายุหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับทีนี้เนี่ยเรื่องราวสำคัญนะครับมันอยู่ที่ว่าสโมสรเรอัลมาดริดเนี่ยสนใจนักเตะอยู่คนหนึ่งที่ชื่อว่าเอลดูฮาโดคาวานิงกานะครับหลายๆคนเนี่ยจะทราบเลยว่าเด็กคนนี้เนี่ยคือเด็กที่ซีดินซีดานเนี่ยจะดึงมาร่วมทัพนะครับทีนี้เนี่ยประเด็นสำคัญอยู่ที่สมาธิของปอล พ็อกบาครับ พอโดนข่าวมากๆปั๊บเนี่ยพ็อกบาเองเนี่ย ฟอร์มการเล่นเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงไปทันทีนะครับทีนี้เนี่ยมาดริดมาสไตล์เดิมครับวันนี้เขาต้องการพอล พ็อกบา เนี่ยครับทีนี้สโมสร Manchester United นะครับก็เลย ตั้งทีเด็ดอย่างนี้ครับ เขาสนใจเซ็นสัญญากับเอลดูฮาโดคาวานิก้าด้วยเช่นกันนะครับก็คือเขาต้องการแข่งกับสโมสรเรอัลมาดริดอะนะครับเพราะว่าเหมือนกับว่ามาดริดเองเนี่ยไม่เคารพสโมสร Manchester United เหมือนกันนะก็พยายามที่จะมีการแบบปล่อยข่าวเรื่องของอ่าสนใจพ็อกบาอะไรออกมานะครับผมเชื่อว่าสโมสรเองอาจจะไม่รู้หรอก ผมเชื่อว่าสื่อนั่นแหละที่ ทำข่าวนี้ออกมาโจมตีกันนะครับก็เหมือนกับว่ายังไงอ่ะแต่ที่แน่ๆนะครับแหล่งข่าวเนี่ยในสื่อที่บอกไว้ก็คือซีดีซีดานเนี่ยเขาต้องการพอพ็อกบาเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับฉะนั้นไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเลยครับถ้าพ็อกบาต้องการไปอยู่กับเรอัลมาดริดนะครับแต่วันนี้ทีเด็ดอยู่ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ต้องการเซ็นสัญญากับเอดูอาโดคาวานิงกาเป้าหมายของเรอัลมาดริดด้วยเช่นกันนะครับก็ตามนี้นะเพราะว่าเหมือนกับแก้เผ็ดมาดริดบ้างอะไรประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของอ่าการเซ็นสัญญานักเตะนะครับวันนี้นะ มาดริดเนี่ยสนใจพ็อกบาใช่ไหมครับวันนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตกกับตกเป็นข่าวกับลาฟาเอลวารานครับ สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับตกเป็นข่าวว่าจะยื่นข้อเสนออยู่ที่ประมาณเก้าสิบล้านปอนด์ในการเซ็นสัญญากับลาฟาเอลวาราน เอามาจับคู่แม็กควายนี่แจ่มไหมอ่ะเออเนี่ยครับทีนี้เนี่ยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ยินดีที่จะยื่นข้อเสนอในเดือนมกราคมนี้ เฮ้ย ยังไงเนี่ยจะยื่นมกราคมนี้เก้าสิบล้านปอนด์สำหรับดีลของลาฟาเอลวารานจริงเหรอนะครับผมเองเนี่ยผมนั่งแปลข่าวตรงนี้นะผมเองก็ยังไม่อยากจะเชื่อหรอกนะครับเพราะมันยังไม่ถึงเวลานะครับทีนี้เนี่ยในดีลของไดโยนะครับก็จะเป็นดีลของอ่าฤดูกาลฤดูกาลหน้านู้นนะครับถึงจะเซ็นได้ฉะนั้นการที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับจะเปลี่ยนแนวรับนะครับ เอาวารานจับคู่แม็กควายเนี่ยผมเชื่อว่านะมันก็เป็นอะไรที่น่ารอเหมือนกันนะครับแต่ปัญหาของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีข้อเดียวแค่นั้นเอง มาดริดเขาจะปล่อยวารานเหรอนะครับเนี่ยมันต้องตรงนี้ให้ได้นะครับทีนี้แมนยูจะยื่นเก้าสิบล้านปอนด์ มันเพียงพอหรือไม่ก็รอลุ้นกันนะครับตลาดเดือนมกราคมนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของ ดิว ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเซ็นมานะครับจริงๆแล้วเนี่ยเราก็จะรู้นะว่ามีใครบ้างนะครับก็บทวิเคราะห์ของสำนักข่าวต่างประเทศเนี่ยผมเชื่อว่านะเขาก็วิเคราะห์ดีมากเลยครับละเอียดมาก พูดถึงนักเตะกี่คนเนี่ยหนึ่ง สอง สาม หนึ่งแดนนี่ฟันเดบิกสองเอดิสันคาวานี่สามอเล็กเทเลสสี่ฟาคุนโดเพลิสเพลิสตี้นะครับ อ้าวถ้างั้นเดี๋ยวเรามาฟังดูเนาะว่าสำนักข่าวต่างประเทศเนี่ยวิเคราะห์ไว้ว่ายังไงนะครับ ถ้าพูดถึงแดนนี่ฟันเดบิกนะครับ มันเป็นการลงนามที่ยอดเยี่ยมดีลหนึ่งแต่อาจจะไม่ตรงสเปคของโอเลกุนนาร์โซชา เฮ้ยมันหมายความว่าไงเนี่ย ความหมายของสื่อที่วิเคราะห์ในดีลของแดนนี่ฟันเดบิกนะครับก็คือ ลักษณะการจัดผู้เล่นในตำแหน่งกองกลางเนี่ย โซชาจะมีปัญหาเพราะว่าเดบิกเล่นคล้ายกับพ็อกบาและบูโน่นั่นเอง สั้นๆเลยนะ เล่นคล้ายกัน ทีนี้เนี่ยการเล่นคล้ายกันเนี่ยไม่มีผลดีต่อสโมสรแล้วครับเพราะตำแหน่งเวลาวิ่งมันจะทับกันนะครับหลักการง่ายๆเลยตรงส่วนนี้เนี่ย แต่ยังเร็วเกินไปด้วยนะครับที่จะเปลี่ยนสไตล์การเล่นของแดนนี่ฟันเดอร์บีกใหม่คือตรงๆเลยอะ พ็อกบากับบูโน่เป็นนักเตะระดับโลกการจะเปลี่ยนแปลงสไตล์เขาเป็นเรื่องที่ทำได้ยากยิ่งนะครับแต่ถ้าเปลี่ยนแดนนี่ฟันเดอร์บีกก็มันก็ยังเร็วเกินไปนะครับฉะนั้นต้องให้เวลากับแดนนี่ฟันเดอร์บีกด้วยนะครับ ส่วนนักเตะรายที่สองนะครับก็เป็นดีลของเอดิสันคาวานี่ เราต้องยอมรับนะครับว่าเขาคือกองหน้าระดับโลก แต่ผมจะพูดเสมอนะ ตัวผมเองก็ตั้งข้อสังเกตนะเหมือนกับสื่อต่างประเทศที่เขาตั้งข้อสังเกตเรื่องราวของเสี่ยง ความเสี่ยงที่เกิดขึ้นนะครับก็คือคาวานี่เองเนี่ย อายุสามสิบสามปี ไม่ได้ลงสนามมาหกเดือนครับ จะเป็นยังไงบ้างเมื่อเรียกความฟิตกลับมานะครับ ถ้ามองแรกมองโลกขออภัยนะครับมองโลกในแง่ร้าย ก็คือคาวานี่เนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นตามที่เราคาดหวัง แต่ถ้ามองในโลกของเชิงบวกนะครับเขาคือนักเตะระดับโลกรอดูฟอร์มระดับโลกของเขานะครับนี่คือสอง สองคนแล้วนะครับที่สื่อวิเคราะห์ไว้นะครับ ส่วนดีลที่สามนะครับก็คืออเล็กเทเลส น่าจะเป็นดีลที่ดีที่สุดของ Manchester United ในการอุด จุดอ่อนในตำแหน่งแบ็กซ้ายนะครับ และเงินที่เขาเซ็นมาเนี่ย สิบสามจุดหก ล้านปอนด์เนี่ยตามรายงานจาก บี บี ซี Sport นะครับว่า มันน่าจะเป็นดีลที่คุ้มที่สุดสำหรับดีลของอเล็กเทเลสครับ ส่วนฟาคุนโดเพลิสตี้นะครับ นักเตะคนนี้นะครับเป็นนักเตะอนาคตไกลนะครับอายุสิบแปดปี เป็นชาวอุรุกวัย ฟาคุนโดเนี่ยผมเรียกสั้นๆพอเนาะ ต้องให้เวลานะครับว่าเวลาในการลงสนามของฟาคุนโดเนี่ยจะต้องลงให้บ่อยยิ่งขึ้นนักเตะคนนี้เป็นเพชรเป็นงามเขาจะปรับตัวได้ นี่คือดีลที่หลักๆดีๆนะครับส่วนดีลที่ออกไป ลองเปรียบเทียบดูนะครับอเล็กซิส ซานเชสอันเนี้ย ห้าแสนห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์เนี่ยอันเนี้ยเชื่อว่าแฟนๆแมนยูหลายๆคนเนี่ยคงจะหายใจโล่งอกว่าไม่มีอเล็กซิสแล้วเราก็ไม่จำเป็นต้องจ่ายเงินก้อนโตอย่างนั้นนะครับ ส่วนคริส สมอลลิงคริส สมอลลิงเนี่ย มันก็เป็นเรื่องของการโอนไปอยู่กับโรม่าครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยแมนยูล้มเหลวนะ เพราะคริส สมอลลิงเนี่ยพอปล่อยให้เขายืมตัวไปเนี่ย เขาก็เล่นอยู่ในระดับท็อปของเกาโชซีเรียอานะครับ นั่นก็หมายความว่า อะไรที่ Manchester United พอเข้าใจความหมายใช่ไหมครับว่าเขาซ้อมแท็กติกอะไรเนี่ยไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมคริส สมอลลิงถึงเล่นไม่ดีนะครับ เรามาต่อกันที่คนต่อไป ที่ย้ายออกไป เดียโก้ ดาโล ดาโลบอกไปแล้วนะครับว่าการไปอยู่กับสโมสร เอ ซี มิลานแบบยืมตัวนะเนี่ย เป็นเรื่องที่สำคัญมาก เพราะเขาไม่อยากอยู่กับ Manchester United ครับ สิ่งหนึ่งที่เขาต้องคิดมากๆก็คือการที่แมนยูปล่อยให้ยืมตัวออกมานั่นเองนะครับ ทั้งที่สามารถใช้งานเขาได้นะ นั่นก็คือแมนยูไม่เชื่อใจดัลโลนั่นเองนะครับ ส่วนคนต่อไปก็คือแอนเดสเปเรล่านะครับ ลักษณะเดียวคล้ายๆกับดัลโลนั่นแหละนะครับแอนเดสเปเรล่าเนี่ย คือยังไงก็จะต้องไปอยู่กับลาซิโอครับ แต่ว่า มันก็ต้องรอคุยกันเนาะ เพราะว่าผมเชื่อว่านะแอนเดสเปเรล่าเนี่ยมีอนาคตที่ดีรออยู่นะครับ ถ้าได้ลงสนามสม่ำเสมอนะครับ ก็ส่วนอีกคนนึง เจมส์การ์เนอร์ เจมส์การ์เนอร์นี่ก็ปล่อยให้ยืมตัวไปนะครับกับวัตฟอร์ด ฉะนั้น น่าจะเป็น หนทางที่จะพัฒนาได้ดีสำหรับเด็กหนุ่มคนนี้นะครับ ก็เอาสั้นๆประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเซลจิโอโรเมโรกันนะครับ ว่าคำถามสำคัญนะ ในวันสุดท้ายของการเซ็นสัญญานักเตะ สโมสรเอเวอร์ตันนะครับ อันเชลติได้ยื่นข้อเสนอมาจริงหรือไม่นะครับ ตามรายงานจากสื่อต่างประเทศในวันนี้นะครับว่าเป็นเรื่องจริงครับ ที่สโมสรเอเวอร์ตันเนี่ยขอยื่นข้อเสนอในการเซ็นสัญญากับเซลกิโอโรเมโร โดยเอเวอร์ตันนะครับเสนอเงินสองล้านปอนด์ เพื่อเซ็นสัญญากับโรเมโรนะครับ ทีนี้เนี่ย เอาตรงๆเลยนะครับโรเมโรยินดีย้ายครับ แต่ปรากฏว่า สโมสร Manchester United นะครับไม่ต้องการที่จะขายนักเตะให้กับคู่แข่ง ปัญหามีแค่นี้แหละ ไม่ยอมขาย อ่าเขาเรียกว่าไงนักเตะอ่าผู้รักษาประตูของตัวเองให้กับคู่แข่ง ฉะนั้น โรเมโรก็ถึงไม่พอใจนะครับกำลังพิจารณาในการไปเล่นให้กับ ในเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ ต้องรอดูกันจริงๆครับว่ามันจะเป็นยังไงกันต่อนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรบาร์เซโลนากันนะครับ ก็ขายออสมานเดเมเล่ไม่ได้ ก็ไม่สามารถเซ็นสัญญากับเมลฟิสเตปายได้นะครับ วันนี้นะครับมีทางออกนะครับว่า สโมสรบาร์เซโลนานะครับจะซื้อเมลฟิสเตปายในช่วงของตลาดเดือนมกราคมนี้แทนครับ การย้ายทีมของเดเมเล่นั้นเนี่ยมันมีผลนะ เพราะอะไร มีผลต่อค่าจ้าง เขาต้องการลดภาระค่าใช้จ่ายอะ่ะ แต่ทีนี้เนี่ยเขาก็คิดว่าตัวของ ออสมันเดเมเล่จะย้ายถูกไหมครับ จะไปแต่ไม่ไป ฉะนั้นแก้ปัญหาถูกทางแล้วครับ มกราคมนี้ ตลาดนักเตะเซ็นได้สำหรับดีลของอ่าตัวของเมมฟิสเตปายนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของ โรเมลู ลูคาคูกันนะครับก็โอ้โห ถ้าพูดถึงลูคาคูนี่ผมขอจะพูดยาวเลยนะ เอาง่ายๆดูตามสถิตินี้ครับ ต้องขอบคุณสำนักข่าวต่างประเทศนะครับที่มีรายละเอียดให้ดูอย่างนี้นะครับ ลูคาคูกรีนวูดอองโตนี่มาเซียลมาคัตแรดฟอร์ด ดูสถิติการยิงประตูแบบชัดเจนนะครับ ลูคาคูลงสนามไปทั้งหมดห้าสิบสี่นัดนะครับไปอยู่กับอินเตอร์มิลานนะครับ กรีนวูด ห้าสิบสามนัดมาเซียลห้าสิบเอ็ดนัด แรดฟอร์ดสี่สิบเก้านัดเอาอย่างนี้เขาเรียกว่าการการลงสนามอะให้มันเล็กเป็นเล็กเลขห้ากันเกือบหมดนะครับปรากฏว่า เราจะเห็นชัดเจนเลยนะครับว่าประตูของลูคาคูอะ ยิงได้มากกว่าทุกคนที่ผมเอ่ยนามไป นะครับ สามสิบเจ็ดประตูจากการลงสนาม กี่นัดนะห้าสิบสี่นัด สุดยอดครับ แล้วก็ยังมีแอสซิสต์นะครับแอสซิสต์อีกด้วย ทีนี้เนี่ยคำถามสำคัญเลยว่า ลูคาคูเนี่ยทำไมถึง Amazing นะครับเขาทำอะไรนะครับก็ต้องตอบไปเลยว่า Tactic Coach เมื่อได้โค้ชที่เข้าใจนักเตะ เขาก็สามารถให้นักเตะเนี่ยทำตามคำสั่งของโค้ชได้ก็เลยเป็นที่มาที่ไปของการยิงประตูแบบเยอะมากนะครับ ลูคาคูห้าสิบสี่นัดยิงไปสามสิบเจ็ดขณะที่คนอื่นๆนะครับยิงไปแค่ ยี่อ่ากรีนวูดยิงไปสิบแปด อองโตนี่มาเซียลยี่สิบสามแรดฟอร์ดยี่สิบสี่ ลูคาคูเนี่ยไปอยู่อินเตอร์มิลานซัดคนเดียวสามสิบเจ็ดลูกนะครับก็ตามนี้นะครับบอลเปลี่ยนโค้ชก็เปลี่ยนแปลงธรรมดานะครับ เรามาต่อกันที่เดี๋ยวนะครับขออนุญาตดูเรื่องราวต่อไปนิดนึงนะครับ ผมแปลเยอะนะครับ พูดถึงการเซ็นสัญญานักเตะนี่ผมคงพูดไปหมดแล้วนะครับอันเชลติถูกปฏิเสธช่วงสุดท้ายนะครับเมื่อกี้เมื่อกี้ผมเหมือนจะเล่าไม่จบเนาะเรื่องราวของอ่าตัวของเซร์คิโอโรเมโรนะครับก็โดนปฏิเสธนาทีสุดท้ายครับค่าตัวในการย้ายทีมอยู่ที่สองล้านปอนด์นะครับถูกปฏิเสธไปรอตลาดเดือนมกราคมนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสถิตินะครับของลูคาคูกันไปแล้วนะคราวนี้นะครับผมจะมาพูดถึงพอลสโคกันบ้างนะครับ เรื่องราวของพอลสโคในค่ำคืนนี้นี่คือต้องแสดงความยินดีเขานะเขาเป็นผู้จัดการทีมนะครับได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้จัดการทีมของสโมสร Salford City นะครับก่อนหน้านี้เองเนี่ยพอลสโคเนี่ยเคยคุมทีมสโมสรโอแดมนะครับ โอแดมเองเนี่ยก็ปลดเขาออกนะครับ แค่ทำทีมได้แค่สามสิบเอ็ดวันแค่นั้นเองนะครับโอแดมนี่ก็เหมือนกับว่าไงอะ ดูแล้วเนี่ยพอลสโคเนี่ย คุมทีมเนี่ยไม่ได้เก่งเหมือนกับเป็นนักเตะคือเขาต้องไปเรียนรู้เรื่องโค้ชพวกอะไรอะ pro license อะไรพวกนี้นะครับแต่ว่าผมเชื่อว่านะเขาอบรมแล้วแหละแต่ว่าเขาอาจจะไม่ถนัดในเรื่องราวของการเป็นผู้จัดการทีมนะครับก็สั้นๆประมาณนี้นะครับต้องขอแสดงความยินดีกับพอลสโคนะที่คุมทีม Salford City นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของบทสัมภาษณ์ของพอลสโคนะครับ อ่าพอลสโคเนี่ยให้ทัศนะที่ดีนะ กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดว่ายังไงบ้างนะครับสโคกล่าวว่านะครับ ในเวลานี้เนี่ย แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับต้องปรับตัวแล้วล่ะ กับการเซ็นสัญญากับนักเตะอย่าง แฮร์รี่เคนหรือเอลลิงฮาลัน ที่คือเอาตรงเลยเนาะมัวแต่มุ่งไปที่ซานโชอ่ะควรจะเปลี่ยนแปลงได้แล้วครับสโคมองว่านะครับเราใช้เงินก้อนใหญ่กับอีกหลายๆดีลได้เขาให้สัมภาษณ์กับอาริสัน เบนเดอร์ พิธีพิธีกรสาวนะครับก็สโคก็พูดแบบตรงๆเนาะดีแล้วล่ะ แมนยูควรจะเซ็นสัญญากับแฮร์รี่เคน แล้วก็เอริงฮาลัน มากกว่าซานโช สรุปสั้นๆตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของผู้อำนวยการฝ่ายกีฬากันนะครับวันนี้นะครับมอนชี่เองเนี่ยวิจารณ์โซชาอีกแล้วครับ โซชานะครับนอกจากจะได้รับแรงกดดันจากผลงานไม่ดีนะครับยังจะต้องเจอกับมันมอนชี่อีกอะผู้อำนวยการฝ่ายกีฬา คือจริงๆแล้วเนี่ยคนตัดสินใจจริงๆน่าจะเป็นบอร์ดของแมนยูเนาะในการที่จะเซ็นสัญญากับใครสักคนหนึ่งแต่ปรากฏว่า กลับมามาพูดถึงโซชาเฉยเลยนะครับคือโซชาไม่มีทางเลือกเนาะ โซชาได้ทำเต็มที่ในหน้าที่ของการคุมทีมแล้วครับ แต่การที่จะให้คนมีประสบการณ์อย่างผู้อำนวยการฝ่ายกีฬาเนี่ยมาช่วยเหลือมันก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีเหมือนกันนะต้องรอดูกันนะครับว่าแมนยูจะได้มีโอกาสเซ็นสัญญากับมอนชี่ได้หรือไม่นะครับ เรามาต่อกันที่ เรื่องราวของ พรีเมียร์ลีก พรีเมียร์ลีกเนี่ย Project Picture นะครับที่เป็นการระดมทุนเนี่ย ตอนนี้นะผมพูดสั้นๆเลยว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับลิเวอร์พูลเนี่ยคือตัวตั้งตัวตี สำคัญเลยนะครับเพราะว่ายักษ์ใหญ่เนี่ยถ้าเห็นแมนยูกับลิเวอร์พูลเอาด้วยนะครับ ทีมอื่นๆเนี่ยก็อยากจะมีส่วนร่วมด้วย ทุกอย่างนะครับที่พูดมาทั้งหมดนะครับเขาเรียกว่างานที่ดำเนินการตรงนี้ยังคงดำเนินการต่อไปแม้จะลดจาก ยี่สิบ สโมสรเหลือ สิบแปด สโมสรก็ตามแล้วก็มีการแจกจ่ายเงินไปให้แต่ละสโมสรด้วยนะครับโครงการนี้ยังได้รับการสนับสนุนอย่างต่อเนื่องจากยักษ์ใหญ่ในพรีเมียร์ลีกนะครับ เรามาต่อกันที่ เรื่องราวของแอสซอลตูเซเบ้นะครับก็มีการพูดถึงนะเอดิสันคาวานี่นะครับ จริงๆนะครับตัวของแอสซอลตูเซเบ้เองเนี่ยก็หายจากอาการบาดเจ็บละแต่กำลังอยู่ในช่วงของการเรียกความฟิตนะครับ คือเขาพูดถึงคาวานี่นะว่าประสบการณ์อะไรหลายอย่างนะครับที่คาวานี่มีอยู่เนี่ยเขาสามารถถ่ายทอดให้กับดาวรุ่งได้ นะครับก็เชื่อว่านะ เดี๋ยวรอดูกันนะครับว่า มันจริงหรือเปล่าล่ะที่คาวานี่เนี่ยจะจะในวัยสามสิบสามปีอ่ะจะกลับมายิงกระจายอีกครั้งนะครับก็ตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของรอยคีนี่ไม่เอาดีกว่านะครับดาวิด ดี เค อาร์ ในเกมกับทีมชาติสเปนนะครับต้องยอมรับนะครับว่า ดี เค อาร์ เนี่ยยังมีการเซฟระดับโลกเกิดขึ้นอยู่นะครับนั่นก็หมายความว่าตัวของดาวิด ดี เค อาร์ เองเนี่ยมีคุณสมบัติการเป็นยอดผู้รักษาประตูมือหนึ่งของ Manchester United นะครับคือเขามีของไงฉะนั้นใครที่จะเบียด ดี เค อาร์ นะครับตำแหน่งผู้รักษาประตูเนี่ยคงจะเป็นเรื่องยากนะครับก็ตามนี้นะครับ ปิดท้ายด้วยข่าวนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องราวของดาวิดอาราบานะครับก็ล่าสุดนะครับเป้าหมายของ Manchester United คนนี้นะครับก็เตรียมย้ายไปร่วมทีมกับสโมสรยูเวนตุสนะครับก็เพราะยูเวนตุสเองเนี่ยให้ข้อเสนอที่ดีมากแล้วก็ อะไรก็เกิดขึ้นได้เนาะถ้าเกิดอยู่ๆเป๊ปประกาศวางมือเนี่ย สถานีต่อไปก็คือยูเวนตุสนี่แหละที่เขาคาดหมายกันไว้นะครับฉะนั้น ดาวิดอาราบานะครับก็จะไปซบนะครับ สโมสรยูเวนตุสนะครับในช่วงของซัมเมอร์หน้านะครับก็ต้องรอดูกันนะครับฟังหูไว้หูไว้ก่อนเวลาที่ผมนำเสนอข่าวผมจะพูดอย่างนี้ทุกครั้งนะครับก็ตามนี้นะครับ เป็นไงบ้างครับสรุปข่าวสโมสร Manchester United ในวันนี้นะครับผมจะสรุปประเด็นดังนะเรื่องราวที่หนึ่งนะครับก็คือเรื่องของการเซ็นสัญญานักเตะนะครับ Manchester United อาจแก้เผ็ดมาดริดโดยการเซ็นสัญญากับวารานเก้าสิบล้านปอนด์เซ็นสัญญากับเอลดูอาโดคาวานินกาตัดหน้าไปเลยนะครับอันนี้ก็ต้องรอดูกันเนาะในส่วนของ อ่า ในส่วนของสภาพทั่วไปของสโมสรเนี่ยยังคงเป็นปัญหาอยู่นะครับก็คือโซชาจะต้องเอาตัวรอดให้ได้นะครับนี่ก็คือเรื่องราวนะในช่วงของข่าวตลาดนักเตะในช่วงเวลาประมาณสามทุ่มตรงนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ช่องเจนวิทย์ สุวรรณประสิทธิ์ลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ สวัสดีครับ